I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาถักเปียคาดให้ดูนะคะ การเริ่มต้นก็คือสำหรับของการถักเปียคาดก็คือให้แบ่งผม หลังแนวหลังหู นะ หรือว่ากะดูว่าถ้าเราต้องการให้ แนวเปียลึกแค่ไหนก็ กำหนดโดยการที่แบ่งผมไว้เลย แล้วมันจะทำให้เราจับผมได้ง่ายขึ้น แล้วเสร็จแล้วก็ให้เขาลูกค้าให้คนที่เขาจะนอนถ้าอันเนี้ยเขาถักนอนลงมา ให้นอนนะ วิธีการถักให้สวยก็คือให้เขาตะแคงให้เรา การเริ่มต้น ของการถักเปียคาด ก็คือ แบ่งผมตรงนี้ ที่เราแบ่งไว้นะ แล้วให้กินหลังมานิดนึง อันนี้เส้นอยู่นี่ใช่ไหม ให้เราจับตรงนี้นิดนึงเพื่อเป็นการปิดรอย ปิดรอยกลางตรงนี้ แบ่งผมเลยนะ เวลาเริ่มต้นให้คุมแนวกลางนะ ให้ให้เปียเนี่ยอยู่แนวกลาง วางให้อยู่แนวกลาง แล้วก็จับเหมือนอย่างที่เคยบอก คือพยายามแบ่งผม ให้ให้แนวถักต่ำกว่าแนวแบ่งนะ กดไว้ดึงมาเป็นสามเส้นธรรมดา เวลาเราถักให้ให้ให้แนวถักเนี่ยอยู่แนวแนวแนวของเส้นน่ะอยู่ตรง ตรงกลางของเส้นเลย เพราะมันจะปิดแนวเส้นไปให้ตัวในตัวเลย การถักเปียคาดให้สวยก็คือต้องแบ่งผมไว้ให้ ให้ได้ระดับที่เราต้องการก่อนนะ การที่จะถักเปียคาดได้สวยนี่ก็คือว่าอย่าให้มันไปหลังจนเกินไป เทคนิคของการจับอันนี้ใช้ปลายหวีก็ได้นะ ปลายหวีก็จะทำให้ผมเนี่ยเรียบมาระดับหนึ่งแล้วก็หวี ถักทุกครั้งก็กด จับผมให้ดี จับผมให้ให้เวลาจับผมมาแล้วพยายามดึงผมให้เป็นเนื้อเดียวกัน หวีผมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ความยากของการถักเปียคาดคือจากข้างล่างนี่ข้างบนมาถึงประมาณ ประมาณครึ่งศีรษะนะ แต่นี่จะเรียกว่ายาก แต่ว่าถ้าเกิดเราถักเนี่ย คือเทคนิคของการถักก็คือให้ให้คนที่ถูกถักเนี่ย ลูกค้าเนี่ยนอนนะ ให้ตะแคงแล้วก็เรายืนด้านข้างอย่ายืนด้านหลัง การถักของเราของช่างก็คือช่างต้องยืนยืนด้านข้างตรงกับแนวของการถักเปีย ความสำคัญในการถักเปียคาดนะ จะอยู่ที่แนวเก็บตรงนี้ พอเราจะเก็บตรงนี้ให้เราถัก เก็บตรงนี้นิดนึง เก็บริมนิดนึง แล้วก็ถัก ถักลงไปก่อนนะ ถักลงไปก่อน แล้วเราก็เก็บ เราจะ หยิบล่างหยิบบนเพื่อเป็นการมัดไปในตัว วิธีซุก อันนี้เขาเรียกวิธีซุก แล้วก็พยายามเก็บมาให้ถึงด้านหลังของ ท้ายทอยนะ ถึงจะสวย มันจะมองไม่เห็นเวลาที่เขาเอาผมลงแล้วเนี่ย เราจะเก็บล่างเก็บบนนะ หยิบล่างบ้าง หยิบบนบ้าง เพื่อเป็นการเขาเรียกมัดกันเองไปในตัว แล้วก็พยายามให้มาอยู่จุดตรงกลางท้ายทอย นะ ให้มันมาอยู่ตรงกลางท้ายทอย เวลาเขาปล่อยผมแล้วมันจะมองไม่เห็น ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the rules. So.